เรามากันที่อีกหนึ่งสาวใจบุญคนนี้นะคะ เยริแห่ง Red Velvet นั่นเองล่าสุดนี้ค่ะคุณค่ะ บริจาค สิบ ล้านวอนเลยนะคะ ช่วยทารกผู้ยากไร้ค่ะ มีข่าวที่ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของเยริน้องเล็กของเกิร์ลกรุ๊ปวง Red Velvet ค่ะ ที่ล่าสุดก็ได้ฉลองอายุนะคะ ครบ ยี่สิบสอง ปี หากนับแบบทั่วไปหรือว่า ยี่สิบสาม ปี หากนับแบบเกาหลีนะคะ เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ด้วยการบริจาคเงินจำนวน สิบ ล้านวอน หรือเกือบ สามแสน บาท ให้กับหน่วยงาน Baby Box ซึ่งเป็นองค์กรไม่แสวงผลกำไร ผู้ช่วยเหลือเด็กทารก และคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยากไร้ ขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีวิตค่ะ ซึ่งเหตุผลที่เธอเลือกจะบริจาคกับหน่วยงานนี้นะคะ ทางเยริก็บอกค่ะว่า เป็นเพราะว่าเธอเนี่ยต้องการจะแบ่งปัน และก็ตอบแทนความรักที่ได้รับจากแฟนๆและสังคม ในวันคล้ายวันเกิด ซึ่งเธอก็หวังค่ะว่าด้วยทุนทรัพย์ของเธอจะมีส่วนช่วยให้เด็กๆ และคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยากไร้ ไม่ต้องทนทุกข์กับการขาดแคลนปัจจัยในการดำรงชีวิต โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยยังคงระบาดอยู่ในทั่วโลกเวลานี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับก่อนหน้าจะถึงวันเกิดเพียง สอง วันนะครับเยริก็เพิ่งจะมีผลงานแสดงครั้งแรกลงจอให้ชมกันนะครับทางสถานี ที วี เอ็น นะครับกับผลงาน Drama Stage Mint Condition นะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ซีรีส์ตอนเดียวจบลงจอให้ได้ชมกันด้วย โดยนี่นะครับถือว่าเป็นผลงานเดบิวต์ในฐานะนักแสดงของเธออีกด้วยนะครับ
โหดีจริงๆ ซึ่งคนบันเทิงเกาหลีนะ
อืม
ส่วนมากเขาจะชอบบริจาคเนอะสร้างโรงเรียนให้เด็กนู่นนี่อย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับ อืมดีมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นไอดอลที่ไม่ใช่แค่ดูดีแค่รูปลักษณ์หน้าตานะฮะ
ใช่
จิตใจนี่ก็งดงามอีกด้วยนะครับน่าสนับสนุนผลงานทีเดียว
ค่ะ